ช่อง krunan channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลูกนะ ตั้งแต่ชั้นป .4 เลยนะครับ Incredible English 4นะเรียนกันต่อในหน้าที่ 28 นะครับ ในส่วนของหนังสือ Student Book ที่ชื่อว่า Say Hello 6 นะครับ ครูอภินันท์นะครับก็ต้องขอขอบใจนะครับ ลูกๆนักเรียนและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะที่เข้ามากดให้กำลังใจคุณครูนะครับ ด้วยการกด subscribe นะครับ ก็คือกดติดตามนะครับ หรือกดไลค์กดแชร์ก็ตามนะครับนะ โอเคครับเข้าในบทเรียนกันเลยนั่นก็คือนะครับข้อ B นะครับคำสั่งบอกว่า read แปลว่าอ่านนะครับ chant นะครับแปลได้2อย่างนะครับ แปลว่าเนื้อเพลงกับแปลว่าบทสวดมนต์นะครับนะแปลว่าบทสวดมนต์ก็ได้นะครับแปลได้2อย่างนะครับ แต่ในที่นี้นะครับเป็นเนื้อเพลงนะครับ จงอ่านนะครับเนื้อเพลงและ discuss นะครับ discuss ก็ให้แปลว่าหารือนะครับ หารือ with กับ your friend เพื่อนๆของคุณนะครับ pay attention นะครับ pay ปกติแปลว่าจ่าย แต่ pay attention เป็นสำนวนนะครับ อย่าไปแปลว่าจ่ายนะครับนะ เป็นสำนวนนะครับ pay attention นะครับ attention แปลว่าความสนใจนะครับ pay attention แปลว่าจงให้ความสนใจนะครับจำไว้เลยนะลูกนะจำประโยคนี้ไว้เลย เขาใช้สำนวนว่า pay attention นะครับ จงตั้งใจฟังหรือว่าจงให้ความสนใจนะครับ pay attention ให้ความตั้งใจในการทำอะไรครับ to linking นะครับ sounds link นะครับแปลว่าเชื่อมนะครับ จงตั้งใจฟังดูนะครับนะหรือว่าสนใจเป็นพิเศษหรือตั้งใจฟังในการเชื่อมของเสียงนะครับนะหมายถึงในการเชื่อมของเสียง ชื่อเพลงนะครับก็คือ type of exercise นะครับคือการออกกำลังกายวิธีต่างๆนะครับ การหรือว่าการออกกำลังกายแบบต่างๆ type แปลว่าชนิดนะลูกนะถ้าแปลตามคำศัพท์ <coughs> type แปลว่าชนิดนะครับ ชนิดต่างๆของการออกกำลังกายนะครับ คุณครูก็เลยแปลให้ว่าการออกกำลังกายแบบต่างๆนะครับ หรือจะแปลว่าชนิดต่างๆของการออกกำลังกายก็ได้นะครับเดี๋ยวไปฟังเพลงต้นฉบับกันเลยนะครับ
CD Script 16 for Students Book.
Activity 3. Read and discuss. B. Read the chant and discuss with your friends. Pay attention to the linking sounds.
Types of exercise.
Running, running helps your breathing and your heart. Bending and stretching help you move more easily. What makes your body strong? Do sit-ups, yes, do sit-ups. If you want to be fit, you must exercise. There are different types, yes, different types of exercise. What exercise do you do?
Turn your head.
Do sit-ups.
Swing your arms.
Do aerobics.
Do yoga.
Do legs lift.
Touch your feet.
Bend your knees.
Stamp your feet.
โอเคครับจบไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นเสียงเพลงที่ไม่มีดนตรีนะครับ นั่นก็หมายความว่าเขาต้องการให้นักเรียน pay attention นะครับ <coughs> to the linking sound นะครับก็คือคำที่เชื่อมคำที่เชื่อมก็คืออย่างนี้นะครับ running running out your breathing เห็นไหมครับ ก็คล้ายๆกับบทกลอนของไทยเราเนี่ยนะครับนะสัมผัส ing ก็สัมผัส ing ด้วยกันนะครับ and your heart นะครับ bending and stretching help you move more easily นะครับ What make your body strong? Do sit up. Yes, do sit up นะครับ If you want to be fit นะครับ fit กับ sit ก็สัมผัสกันนะครับนะ You must exercise. There are different type นะครับ exercise นะครับ size พยางค์สุดท้ายกับ type นะครับ ก็สัมผัสกันนะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ทีนี้เรามาฟังคุณครูแปลให้ฟังนะครับ running running ก็คือการวิ่งนะครับ Help your breathing and your heart. Help เราช่วยนะครับ ช่วยอะไรครับ การหายใจของคุณนะครับ breathing แปลว่าระบบการหายใจนะครับ and heart ก็คือช่วยให้หัวใจของคุณนะครับ สูบฉีดโลหิตได้ดีขึ้นนะครับ bending แปลว่าการงอนะครับ การงอของมือของร่างกายกับของเท้านะครับ การ stretching นะครับ ก็คือการยืดออกนะครับ การยืดนะครับ ยืดไม้ยืดมือนะครับ การงอเท้างอแขน Help you move more easily ก็คือทำให้คุณเคลื่อนไหวร่างกายได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เคลื่อนไหวได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ move แปลว่าเคลื่อนไหว easily แปลว่าได้อย่างง่ายดายนะครับ เป็นคำขยายกริยา more มากขึ้นนะครับถ้าแปลทุกศัพท์ What make your body strong นะครับ อะไรที่มีส่วนทำให้นะครับ make แปลว่าทำ your body ร่างกายของคุณแข็งแรงนะครับ strong อะไรที่มีส่วนทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรง ก็โดยการนะครับ do sit up ก็คือเล่น sit up นั่นเองนะครับ If you want to be fit นะครับ fit นะครับภาษาไทยก็นำมาใช้อยู่ทับศัพท์นะครับ บอกว่าคนนั้นหุ่น fit firm เหลือเกิน fit firm ก็คือทั้งแข็งแรงสมบูรณ์นะครับนะดูสมดุลกันเหลือเกินอะไรอย่างนี้นะครับก็เรียกว่า fit ไม่ได้แปลว่าแน่นเอียดเหมือนกับว่าใส่เสื้อฟิตอย่างเดียว อันนั้นก็มีส่วนได้นะครับนะแต่ฟิตในที่นี้คือเหมาะสมนะครับ ไม่ได้แปลว่าคับตึงจนกระดุมแทบหลุดอันนั้นไม่เกี่ยวกันนะครับ อันนั้นก็ นานๆเขาถึงจะมีความหมายก็ความหมายภาษาอังกฤษนะ ถึงจะหมายความหมายไม่ได้หมายความว่าใส่เสื้อฟิตกระดุมจะขาดยังไม่เกี่ยวกันนะครับ กับความหมายของศัพท์นี้นะครับ You must exercise นะครับ คุณต้องออกกำลังกายนะครับ There are different types. Yes, there are แปลว่ามีนะครับ different แปลว่าแตกต่างนะครับ type แปลว่าชนิดนะครับ different type ก็มีชนิดที่แตกต่างกันไปนะครับในการออกกำลังกายนะครับ different type of exercise ก็คือวิธีที่แตกต่างกันออกไปในการออกกำลังกายนะครับ โอเค นี่คือคุณครูอภินันท์แปลให้แล้ว ทีนี้มาดูคำศัพท์ว่าเราออกกำลังกายวิธีไหนบ้างนะครับ What exercise นะครับ การออกกำลังกายอะไรนะครับออะไรในที่นี้เราแปลว่าแบบไหนก็ได้นะครับนะ ไม่จำเป็นต้องแปลตรงๆนะครับ การออกกำลังกายอะไรที่คุณต้องทำหรือว่าที่คุณทำนะครับ ดูตัวนี้เป็นกริยาช่วยไม่ต้องแปล ดูตัวหลังเป็นกริยาแท้แปลว่าทำนะครับ การออกกำลังกายอะไร ที่คุณทำก็แปลว่าคุณจะออกกำลังกายแบบไหนได้บ้าง แปลแบบนี้ก็ได้นะครับนะ เพราะความหมายเดียวกัน นั่นก็คือ turn your head turn your head นะครับ turn แปลว่าหมุนนะครับ หมุนศีรษะ นะครับ หมุนศีรษะไปซ้ายไปขวาไม่ใช่หมุนรอบตัวทีเดียวนะ แต่หมุนรอบตัวนี่คนอยู่ข้างๆวิ่งเลยนะครับ เพราะไม่ใช่มนุษย์แล้วนะครับนะถ้าหมุนศีรษะได้รอบตัว Do sit up นะครับนี่นะครับตามภาพก็ทับศัพท์ไปเลยนะ คนไทยก็ใช้กันอยู่ sit up ก็คือนะครับถ้าให้ดีนะถ้าน้ำหนักเยอะๆหน่อยก็ต้องมีอะไร เท้าเนี่ยต้องไปเกี่ยวไว้กับอะไรนะครับไม่งั้นยกตัวเองไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าคนที่สมบูรณ์ก็ยกขึ้น สวิงนะครับก็เราได้ยินบ่อยๆนะครับสวิงก็คือการเหวี่ยงการแกว่ง your arm ก็แกว่งแขนนะครับ do aerobic ก็คือเต้นแอโรบิกนั่นเองทำแอโรบิกเขาไม่พูดว่าทำแอโรบิกนะครับ เล่นแอโรบิกหรือว่าเต้นแอโรบิกก็ได้นะครับ จะแปลว่าเล่นหรือเต้นก็ได้ do โยคะก็เหมือนกันนะครับนะเขาไม่ใช้ว่า play โยคะนะลูกนะ แปลว่าเล่นโยคะนะครับ หัดจำศัพท์พวกนี้นะครับ Do นะครับ legs lift นะครับ lift แปลว่ายกนะครับ left เนี่ย lift ที่เราเรียกว่าลิฟต์ ในตึกต่างๆอะไรนี้ตามตึกสูงๆนะครับ เพราะลิฟต์มันแปลว่ายกนะครับขอถึงได้เรียกว่าโอ้เราไปขึ้นลิฟต์กัน เพราะลิฟต์มันจะยกเรานะครับ ยกขึ้นยกลงนะครับ Do leg lift นะครับ ก็คือยกเท้านะครับ ยกเท้าขึ้นลงนะครับนี่ตามภาพนะครับ Touch your feet นะครับ touch แปลว่าแตะแปลว่าสัมผัสนะครับ ก็คือเอามือไป นะครับ ก้มลงไปสัมผัสกับปลายเท้าหรือนะครับ Bend แปลว่างอนะครับ Bend your knee knee แปลว่าเข่านะครับ ให้งอเข่านะครับ หรือให้ stamp นะครับ stamp ในที่นี้นะครับ สแตมปกติมันแปลว่านะครับ นอกจากแปลว่าอากรสแตมเป็นคำนามแล้วนะครับ ถ้าเป็นคำกริยา ก็แปลว่าประทับนะครับ ประทับลงไป ตีตราลงไป เพราะฉะนั้น stamp your feet ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าแปลหยาบๆก็คือกระทืบลงไปนะครับ กระทืบเท้าลงไป แต่ในที่นี้การออกกำลังกายนะครับ ไม่ต้องไปกระทืบเท้านะครับนะ เขาเรียกว่ายกเท้าขึ้นลงนะครับ คล้ายๆกับ do leg lift นี่แหละ แต่ใช้เป็นสำนวนว่า stamp นะครับ your feet ก็คือยกเท้าขึ้นลงนะครับ คล้ายๆกระทืบนะครับ ยกกระทืบขึ้นลงขึ้นลง โอเค เป็นที่เข้าใจนะครับนะ ก็เป็นอันว่าหน้าที่ 28 ก็จบอีกแล้วนะครับนะ คุณครูจะทำเป็นคลิปๆไปนะครับ คลิปละหนึ่งหน้าหนึ่งหน้านะครับลูกนะ ก็พยายามนะครับนะสอนให้ลูกๆทุกหน้าเลยนะครับ จะไม่เว้นเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นง่ายต่อนักเรียนเข้ามาหานะครับ เข้ามาในช่อง krunan channel ปั๊บ ในช่องค้นหานะครับ นักเรียนก็จิ้มเข้าไปเลยครับ Hello6 หน้า 1 หน้า 2 หน้า 3จนทั้ง Hello6 หน้า 100 แต่ตอนนี้ทำได้แค่หน้า 28 นะครับ ลูกเข้ามาอย่าเพิ่งไปกดเป็น หน้า 100 นะครับ ไม่ได้นะครับ ยังทำไม่เสร็จ โอเคครับ ไปหน้าที่ 29 ต่อ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.